ย้อนไปในวันวานสมัยเด็กๆ เพื่อนๆนึกถึงของเล่นอะไรกันบ้างคะสำหรับเรานะคะ สิ่งแรกที่นึกถึงเลยก็คือปลาตะเพียนสานค่ะ พอนึกขึ้นได้แล้วก็จะมารื้อฟื้นความจำหน่อยนะคะ ว่าวิธีการสานปลาตะเพียนทำแบบไหน ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็ทำตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โดยปลาตะเพียน1ตัวเราก็จะใช้ใบมะพร้าวทั้งหมด1ใบนะคะ เราจะนำก้านของเขาออกก็จะได้เป็น2ชิ้นแบบนี้เลย ชิ้นแรกนะคะ เราจะนำมาม้วนใส่นิ้ว2รอบแบบนี้นะคะ จากนั้นใบมะพร้าวอีก1ใบค่ะ เราจะนำมาพับครึ่งนะคะ แล้วเรานะคะก็จะนำมาสอดใส่ในส่วนของใบมะพร้าวใบแรก สอดใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คล้องด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ใบมะพร้าวด้านขวามือใบหลังสุดเลยนะ เราก็จะเอามาสอดใส่เส้นหน้าสุดแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน ใบมะพร้าวด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะมาสอดใส่ในช่องนี้เลย เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ ถ้าเราทำถูกต้องในส่วนตรงนี้เขาก็จะเข้าล็อกกันพอดี ต่อมานะคะเราก็จะจับปลาตะเพียนของเรานะคะ เอาส่วนหัวเข้ามาในตัวเรา จับแบบนี้เลย ใบมะพร้าวขวามือล่างสุด ตลบไปด้านหลังแบบนี้ แล้วใบมะพร้าวด้านซ้ายสุดนะคะ ข้างล่าง ก็นำไปไขว้กัน ค่อยๆสอดใส่แบบนี้เลยนะคะ ถ้าอธิบายไม่เข้าใจให้ดูวิดีโอควบคู่กันไปนะ คลิปนี้ก็จะทำแบบช้าๆค่ะ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้แล้วก็ไม่งงนะคะ เมื่อได้หนึ่งข้างแล้วอีกหนึ่งข้างก็พลิกกลับมาค่ะ และใบมะพร้าวนะคะ ด้านซ้ายมือก็ตลบมาทางด้านขวามือแบบนี้ อีกใบหนึ่งนะคะที่อยู่ด้านบนก็นำมาสอดใส่ในช่องแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ในส่วนของตัวปลาตะเพียนก็เสร็จเรียบร้อย มาในส่วนต่อมาก็คือการตัดตกแต่งตัวปลาให้เขามีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น โดยการที่เรานะคะจะใช้กรรไกรตัดตกแต่งตัวครีบแล้วก็ใส่ตัวหางของเขาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัดประมาณนี้แล้วก็เพิ่มนะคะ ความสวยงามใส่ลงไป ก็ตัดแบบนี้ให้ครบทุกครีบเลยนะ จากนั้นตัวหางเราก็จะสอดใส่แบบนี้เลยค่ะ ทำทั้งสองด้านเหมือนๆกัน แล้วเราก็ตัดตกแต่งเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้เราก็ได้แล้วค่ะ ปลาตะเพียนน่ารักน่ารัก สานไว้หลายๆตัวทำเป็นโมบาย หรือว่าจะทำเป็นเหรียญโปรยทานก็ได้นะคะ เราก็ใส่เหรียญเข้าไปด้านใน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วรู้สึกชอบนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ งานฝีมือแบบนี้ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ